จังหวัดพระนครศรีอยุธยามอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติให้คณะกรรมการและบุคคลผู้มีส่วนร่วมสำคัญในการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรครับ ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีการจัดพิธีมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติและใบประกาศเกียรติคุณให้แก่คณะกรรมการและบุคคลผู้มีส่วนร่วมสำคัญในการดำเนินโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปีงบประมาณ 2566 ที่หอประชุมเทศบาลเมืองลำตาเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติและใบประกาศเกียรติคุณรวมทั้งสิ้น 448 คน โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวชื่นชมและขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีความตั้งใจร่วมมือการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จนประสบความสำเร็จโดยขอให้ทุกคนร่วมกันเฝ้าระวังติดตามอย่าให้ยาเสพติดกลับเข้ามาแพร่ระบาดในพื้นที่อีกต่อไปครับ